สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ DS Channel ในคลิปนี้ ผมจะมาพูดถึงคัมภีร์วิถีเซียนครับ ส่วนจะมีเนื้อหาสาระอะไรบ้างนั้น เรามาฟังกันเลยครับ เจ้าบื้อที่สองนามว่าหานลี่ เด็กหนุ่มธรรมดาสามัญผู้ได้รับวาสนาให้เข้าไปทดสอบ เป็นศิษย์ในสำนักเล็กๆแห่งหนึ่ง ทำให้เขาได้รู้จักกับโลกใบใหม่ ที่หนุ่มน้อยชนบทอย่างเขาใฝ่ฝันอยากสัมผัสกับมันมาโดยตลอดครับ ในโลกแห่งเซียนเหล่าผู้บำเพ็ญเพียรต่างฝึกฝนค้นหาเส้นทาง เพื่อก้าวเข้าสู่ความเป็นนิรันดร์ทว่าเส้นทางที่แม้กระทั่งผู้บำเพ็ญเพียรซึ่งมีพรสวรรค์สูงส่งแต่กำเนิด ยังต้องผ่านความยากลำบากมากมาย กว่าจะไปถึงจุดนั้นได้ แล้วเด็กหนุ่มปุถุชนอย่างเขาจะทำได้หรือไม่ และด้วยความสามารถอันธรรมดาสามัญของเขา จะเอาตัวรอดในโลกแห่งเซียนนี้ไปได้อย่างไร เส้นทางแห่งความสำเร็จช่างอยู่ห่างไกลเสียเหลือเกินครับ ตอนเด็กเขามีฉายาว่าเจ้าบื้อคนที่สอง แต่ชื่อแท้จริงคือหานลี่ โดยชื่อนี้แลกมากับการที่พ่อของเขา ต้องเอาขนมวอโถ2ชิ้น ไปอ้อนวอนให้ผู้อาวุโสจางในหมู่บ้านช่วยตั้งให้ ซึ่งอันที่จริงเขาไม่ได้บื้อเหมือนชื่อนะครับ ในทางกลับกัน เขาเป็นเด็กที่ฉลาดที่สุดในหมู่บ้าน ความคิดของเขากลับเป็นผู้ใหญ่กว่าเด็กวัยเดียวกัน เขาใฝ่ฝันไว้ว่าสักวันหนึ่ง เขาจะต้องออกจากหมู่บ้านเล็กๆ เพื่อออกไปดูโลกภายนอก และสุดท้ายฝันก็เป็นจริง อาสามได้ชวนเขาไปเข้ารับการทดสอบ เพื่อเข้าเป็นศิษย์สายตรงของสำนักสัตตทมิน อาสามเป็นอาแท้ๆของหานลี่ครับ และยังเป็นคนที่มีความสามารถ เพราะตั้งแต่ก่อตั้งตระกูลมา100 กว่าปี มีแค่อาสามเท่านั้นที่มีฐานะดีที่สุด และยังคอยช่วยเหลือครอบครัวของหานลี่มาโดยตลอด อาสามยังได้ให้พี่ใหญ่พาไปฝากตัว เพื่อเป็นศิษย์ช่างตีเหล็กท่านหนึ่งในเมือง เนื่องจากอาสามเพิ่งได้เข้าเป็นศิษย์สายนอกของสำนัก จึงสามารถเลือกเด็กที่อายุ 7-12 ปี มาเข้ารับการทดสอบ เพื่อเป็นศิษย์สายในของสำนักได้ เพราะตัวอาสามนั้นไม่มีบุตรสืบทอด เขาจึงนึกถึงหานลี่ขึ้นมาได้พอดีครับ หลังจากผ่านการฝึกฝนเกือบครึ่งปี ในที่สุดหานลี่ก็ได้มารับบททดสอบอยู่หน้าหมอม่อ การฝึกฝนที่ทุ่มเทของหานลี่ ทำได้แค่ให้การไหลเวียนของลมปราณแปลกๆนี้ ดีขึ้นกว่าเดิมมาหน่อย แต่เทียบกับเมื่อก่อนก็จะมีขนาดเท่าเส้นผม ส่วนตอนนี้มีขนาดเท่าเส้นฝ้าย แต่จะสามารถทำให้เขาผ่านบททดสอบของท่านหมอม่อได้หรือไม่นั้น ซึ่งเขาไม่อาจคาดเดาได้จริงๆครับ ดังนั้นเขาจึงอดกังวลไม่ได้ เมื่อท่านหมอม่อจับชีพจรที่มือขวาของหานลี่ ก็ได้สัมผัสถึงพลังยุทธ ตามแบบที่ตนต้องการ จนกระทั่งมั่นใจแล้วว่าหานลี่เหมาะสมที่จะได้เป็นศิษย์ของตน จึงประกาศให้หานลี่ผ่านการทดสอบ และยังให้เป็นศิษย์เอกอีกด้วย ในที่สุดหานลี่ก็ได้กลายเป็นศิษย์ในสำนักอย่างเต็มตัว ไม่ต้องหอบเสื้อผ้ากลับบ้าน แล้วยังมีเงินส่งให้ครอบครัวไว้ใช้จ่ายอย่างไม่ยากลำบากครับ และเมื่อหานลี่เข้ามาอยู่ในสำนัก ก็ได้พบกับศิษย์พี่หลี่ที่อยู่ในอาการป่วย หานลี่จึงรีบเข้าไปช่วยรักษา โดยใช้เข็มเงินปักเข้าที่จุดลมปราณบนหลังอย่างคล่องแคล่ว ทำให้ศิษย์พี่หลี่ฟื้นคืนสติ จากนั้นเขาก็แนะนำตัวว่าเป็นคนของหุบเขาหัตถเทวา และจะช่วยพาศิษย์พี่หลี่ไปหาท่านหมอม่อให้ช่วยรักษาให้ ทว่าอีกฝ่ายหนึ่งกลับห้ามไว้เสียก่อน แล้วบอกว่ามียาอยู่ในตัว นั่นก็คือยาสลายกระดูกครับ ยานี้ปรุงขึ้นมาจากสมุนไพรหายาก 13 ชนิด เม็ดยาเป็นสีชมพู แถมยังมีกลิ่นคาวแปลกๆ เมื่อกินเข้าไป จะช่วยเพิ่มกำลังในร่างกาย แต่ต้องแลกมากับอายุขัยของผู้ที่ใช้มันครับ ในทางกลับกันหานลี่ก็กินยาชนิดนี้ แต่วิธีการกินของเขากับศิษย์พี่หลี่แตกต่างกันมาก แต่หากคิดจะช่วยศิษย์พี่หลี่ไม่ให้กินยาตัวนี้อีก คงมีเพียงท่านหมอม่อเท่านั้นที่พอช่วยได้ เนื่องจากอาจารย์ของหานลี่ สอนเกี่ยวกับเรื่องสมุนไพรและการปรุงยา รวมถึงสอนหลักการรักษาคน และยังสอนเกี่ยวกับคาถาฝึกจิต ซึ่งต่อมาหานลี่ได้เข้าทดสอบด่านเคาะสวรรค์ร่วมกับเพื่อนๆ ต้องผ่านการทดสอบอย่างหนักหนาสาหัสมากมาย จนกระทั่งหานลี่สามารถผ่านด่านเคาะสวรรค์ได้สำเร็จจนกลายเป็นเซียนครับ และทุกอย่างในร่างกายก็เปลี่ยนแปลงไป ใบหน้าของเขางดงามขึ้น ร่างกายของเขามีแสงสว่างสีทองห่อหุ้มร่างกายของเขาเอาไว้ ลำแสงเหล่านั้นก็พาเขาทะยานขึ้นไปตามรอยแยกด้านบน เมื่อหานลี่ลืมตาขึ้นมา ก็พบว่าเขาได้เลื่อนระดับขั้น และได้เข้าสู่เมืองเซียนอุดรเหมัน ความเพียรพยายามมาตลอดหลายปีของหานลี่ ถือว่าสำเร็จผลดังที่คาดหวังไว้ หานลี่ได้บรรลุเป็นเทพเซียนตามเป้าหมาย แต่กว่าจะสำเร็จก็ต้องฝ่าฟันอุปสรรคมานับไม่ถ้วน นี่จึงเป็นอีกหนึ่งนิยายที่สอนให้คนเราอดทนต่อความยากลำบาก ไม่ว่าจะเจอปัญหาใดๆ ก็ขอให้เข้มแข็งและจงสู้ต่อไป เพราะสักวันหนึ่ง ชัยชนะนั้นจะต้องเป็นของเราอย่างแน่นอนครับ และนี่ก็คือเนื้อเรื่องคร่าวๆของคัมภีร์วิถีเซียนครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับเรื่องราวโดยย่อของคัมภีร์วิถีเซียน แล้วเพื่อนๆล่ะครับ มีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง แล้วในคลิปหน้าจะมีเนื้อหาสาระอะไรบ้างนั้น อย่าลืมกดติดตาม DS Channel กันด้วยนะครับ